ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเตือนทุกคนก่อนนะครับต่อจากนี้ ID Minecraft RKuntii จะไม่ใช่ผมอีกต่อไปนะครับผมเนื่องจากผมถูกแฮ็กไปนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมโดนแอบอ้างด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าแบบละเอียดเลยนะครับแล้วก็เตือนภัยว่าเฮ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะครับผมเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของเรื่องทั้งหมดนะครับจุดเริ่มต้นมันมาจากที่ผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตอนนั้นคือเป็นช่วงเวลาประมาณ9โมงมันว่างผมก็เลยนั่งเล่นนะครับผมแบบฝึกต่อบล็อก Theory Bridging อะไรพวกนั้นแหละนะครับผมแล้วทีเนี้ยมีฝรั่งนะครับมา DM ผมในเซิร์ฟเวอร์ผมขอพูดชื่อเลยเซิร์ฟเวอร์ไม่ผิดนะแต่มันอยู่ที่คนนะครับชื่อเซิร์ฟนะครับ IP mcpayhd.net ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับถ้าใครเนี่ยสายฝึกต่อบล็อกเซิร์ฟเวอร์เนี้ยคือดีซึ่งทีเนี้ยมีคนมาทักหาผมนะคะว่าใช้ client อะไรใช้อะไรเล่นนะครับอย่าง client ทุกคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรอารมณ์เหมือนเป็นธีมของเกมเป็นเหมือน mod เหมือนถ้าเป็น GTA ก็จะมีแบบเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ mod อะไรอย่างงี้ก็จะเป็น FiveM เกม Minecraft ก็มี client เหมือนกันก็คือจะมีพวก client PvP ก็จะมี Badlion Client Lunar Client อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยจะเล่น Lunar Client เป็นหลักคือณตอนนั้นผมจะคิด feel ประมาณว่าเราอยาก friendly กับคนเราก็ต่อไปโดยที่ผมไม่ได้คิดขนาดนั้นผมมันรู้คิดอีกทีนึงคือโดนไปแล้วมาพอ DM มาปุ๊บเขาขอให้ผมนะครับ add friend เขาเป็นเพื่อนเนาะใน Discord เพื่อที่เราจะคุยกันอะไรบ้างเนี่ยซึ่ง ผมก็ add ไปนะครับแต่ผมขอพูดชื่อเขาเลยแล้วกันนะ GL1B นะครับผมซึ่งเขาเอา Discord นี้นะครับ add ผมมาพอผมรับ friend ปุ๊บเขาให้ผมเข้า Discord พอผมเข้า Discord เนี่ยมันจะมีเหมือนระบบ Verify ซึ่งตรงนี้มันให้ลิงก์ Verify ด้วยการแบบเหมือนกับว่าให้เราลิงก์ Account Minecraft นะครับผมก็พิมพ์อีเมลกับชื่อในเกมไปซึ่งตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้คิดอะไรเลยคือบอทมันเป็นไฮมันเป็นเขียนว่า Hypixel ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็กรอกไปแล้วทีเนี้ยแอปแจ้งเตือนของ Microsoft มันแจ้งเตือนว่ามีการยัดเมลเข้าไปซึ่งเมลตัวเนี้ยผมแคปภาพไม่ได้นะครับไม่ได้แคปไว้แล้วผมพยายามกู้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 นะครับผมเตะออกแล้วเขาก็ยังยัดเข้ามาใหม่ได้จนกระทั่งเนี่ยผมขอข้ามเลยว่าผมสามารถกู้กลับมาได้แต่ ผมทำสิ่งที่ผิดพลาดก็คือมันจะเหมือนกับว่ามันขโมยคุกกี้เราไปนะครับคุกกี้มันเป็นเหมือน password เครื่องแล้วกันตีเหมือน password เครื่องแบบเป็นเหมือนกุญแจบ้านเข้าผ่านเข้ามาแล้วคราวนี้เนี่ยเขามีกุญแจปุ๊บเขาก็มาเข้าเครื่องเราได้เรื่อยๆเหมือนกับตอนนั้นอ่ะต่อให้เราพยายามทำอะไรหากยัง login Microsoft Account อยู่มันจะยังดึงกลับได้อยู่ดีแล้วคือผมได้ข้อมูลมาเบื้องต้นแต่ผมก็บอกตรงๆว่าอาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ หน้าตอนนั้นที่ผมกู้กลับมาได้นะครับผมซึ่ง ข้อมูลผมขอเบอร์ไว้นะครับผม แล้วก็ตรงเนี้ยผมคิดว่าอาจจะเป็นที่อยู่ปลอมเขาก็ได้ แต่ status ถ้าขึ้นว่า United States แปลว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้สูงว่าเขาจะแฮ็กมาจากสหรัฐอเมริกา ผมก็ไม่รู้ แต่ผมก็ไล่เขี่ยลบข้อมูลเขาทิ้งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ผมก็กู้กลับมาได้ แต่ผมพลาดไม่ได้ลง Windows ใหม่เลยทันที พอเป็นอย่างนั้นผมก็ถูกแฮ็กกลับไปอยู่ดีนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมกู้อะไรไม่ได้แล้ว แต่คือมันยังคงค้างอยู่ในโทรศัพท์ผมอยู่นะ คือตอนเนี้ยมันยังขึ้นอีเมลผมอยู่นะครับผม แต่ถ้าผมกดเข้าไปเนี่ย มันก็ยังขึ้นให้กดอยู่ ยังขึ้นให้กดอยู่ continue อยู่ แต่ถ้าผมกด continue ไป ขึ้นว่ามันเป็นบัญชีอื่นนะครับผม เห็นไหม มันไม่ใช่บัญชีผม จากที่มีคนติดต่อผมมา เหมือนกับว่าเขามีคนขายไปแล้วนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยผมขอปกป้องไว้ระดับหนึ่ง แต่ผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแฮกเกอร์ก็ได้ เพราะว่ามันติดต่อกลับหาผมเหมือนกัน มันบอกผมว่าถ้าต้องการให้เขาเนี่ยหยุดใช้งาน Account เนี่ย คือให้เราจ่ายเงินให้เขา10 ดอลลาร์ ซึ่งผมคือผู้เสียหาย ทำไมผมต้องเสียตังค์ให้เขา คือคุณซื้อ ถ้าบอกว่าคุณเป็นคนซื้อของที่โจรขโมยไป คุณเท่ากับซื้อของโจรนะ เรื่องแฮกจบแล้ว แต่ต่อไปมีพลเมืองดีนะครับ ติดต่อผมเข้ามานะครับว่ามีคนแอบอ้างว่าเป็นผม
แล้วก็ไปหลอกลวงคนอื่นไปหลอกลวงคนอื่น
ใช่อันนี้ก็มีสิทธิ์นะครับ คือมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะตอนนี้ แต่ผมอยากบอกไว้ก่อนว่า หากมีคนแอบอ้างว่าเป็นผม โปรดคิดเสมอว่าไม่ใช่ผม
เผื่อมันมาทำให้เองอะเสียชื่อเสียงด้วย
ใช่ ผมอยากบอกทุกคนอย่างนี้นะครับ Discord ผมมี 2 บัญชีก็จริง แต่หลักๆ ผมจะเล่นแค่บัญชีเดียวคือ RCNT Tag 5384 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดกับอีกรหัสหนึ่ง ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่น แต่ถ้าเอามาใช้ ผมจะใช้ชื่อว่า RKuntii CHZ ไม่มีการใช้ชื่ออื่นเป็นอันขาด หรือถ้าอยากมั่นใจว่าเป็นผมจริงๆ Copy ID Discord ID ผู้ใช้ผมจะต้องขึ้นต้นด้วย 5163 และลงท้ายด้วย 5250 เท่านั้น หากเป็นRKuntii ไทยไทยแซดนะครับผม จะต้องเป็น 5725 และลงท้ายด้วย 3658 เท่านั้นนะครับผม จะไม่ใช่เลขอื่น อันนี้ก็เป็นการเตือนภัยไว้ก่อน หากไม่ใช่ 2 บัญชีนี้ โปรดจำไว้เสมอว่าไม่ใช่ผม และถ้าหากเกิดปัญหาเกิดขึ้น อย่ามาลงที่ผม ไม่ใช่ผมนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Gmail อันนี้จะเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะมีการที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะคะว่ามีการติดต่อผมเข้ามานะคะว่าด้วยแบบแล้วก็แบบให้ผมแบบจ่าย 10 ดอลลาร์เพื่อที่จะให้เขาหยุดเล่น Account นั้น จะเป็นช่วงก่อนนะคะผมก็คืออีเมลมันจะบอกให้ RCNT ฉันหวังว่าคุณจะเห็นข้อความอะไรประมาณนั้น ฉันซื้อ Minecraft คุณในรหัสประมาณ 130 ดอลลาร์ ซึ่ง เขารู้ว่าตัวเองอ่ะซื้อรหัสที่ไม่ใช่ของตัวเอง แล้วก็มันเป็นรหัสที่โดนขโมยแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเขามีความยุติธรรม ก็เลยแบบ พอจะหาทางไกล่เกลี่ยได้ไหมแบบว่าให้ผม จ่ายให้เขาสักประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ50ดอลลาร์อะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าหาทางออกได้เขาก็เข้าใจว่าเราไม่ได้ แต่ผมก็ตอบไปว่า ผมไม่สามารถช่วยคุณได้ เพราะผมก็ไม่มีเงินไม่รู้ระบบเรื่องเงินหรอกนะ หากคุณมีความยุติธรรมจริง โปรดส่ง ID นั้นคืนฉันซะ และฉันเชื่อว่าคุณจะส่งกลับมาในเร็วๆนี้ขอบคุณ และเขาก็จะบอกประมาณว่า ฉันขอโทษด้วย ฉันเก็บเงินประมาณ130ดอลลาร์มาตลอดทั้งปี อะไรประมาณนั้น
มันคือเงินเก็บที่มันเก็บมาประมาณตั้งอะไรนะตั้งปีที่แล้วอะ
ใช่ ผมก็เลยตอบไปว่า โอเคไม่เป็นไร ขอบคุณที่ติดต่อมา goodbye แต่เราคิดว่าเป็นไปได้สูงว่าไอ้นี่เนี่ยแหละ เพราะตอนเนี้ยคือหลังจากนั้นเนี่ย คือเราเชื่อว่าไออีเมลเนี้ยกับคนที่ แอบอ้างเป็นเราคือคนคนเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ คือตรงเนี้ยตอนแรกผมคิดว่าเราจะจบแล้วนะ คือเราจะไม่ผมจะไม่มีการพูดถึงตรงนี้อีกนะครับผม แต่ มีคนพลเมืองดีนะครับผมส่ง ภาพติดต่อผมมานะครับผม แล้วการแอบอ้างคือถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ผมเสียหายนะ ผมก็เลยไม่โอเคละ จากที่ผมได้คุยกับฟิล์มมาก่อนหน้านี้คือฟิล์มสรุปให้ผมแบบคร่าวๆที่ผมจับใจความได้นะครับ ก็คือแฮกเกอร์มันได้ขโมยรหัสผมไป แล้วมันก็แอบอ้างเป็นผมนะครับผมเป็น scammer ซึ่งตรงเนี้ย เขารู้สึกว่ามันผิดปกติเอาลิงก์ช่องผมอ่ะไปแปะด้วยเขาก็ส่งหลักฐานมาก็ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีคนนี้มากๆเลยนะครับผมขอขอบคุณจริงๆ อันนี้จะเป็นในส่วนของแชทที่พลเมืองดีนะครับ ส่งภาพมาให้ผมดูนะครับผมก็คือเจ้าเนี่ยมันใช้ GH2B ที่ผมได้บอกไปนะครับผมซึ่งมันเอาลิงก์ผมไปแปะนะครับผมก็ทุกคนน่าจะเห็นในชุมชนแล้วล่ะ ว่าเฮ้ยเนี่ยมันช่องฉัน
สแกมเมอร์มันบอกว่าแต่ก็แค่เข้าเซิร์ฟมาแต่เราแต่จะบอกให้ตัวเองแต่มันไม่สนแต่อยากได้คำตอบว่าเองอะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรจากนั้นมันก็ตอบไม่ได้ก็แค่คำตอบแล้วก็ตอบนะแต่ก็ตอบที่สองว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะแจกของให้อย่างเงี้ยเลวจริงๆมันโกหกไม่เนียนเลยนะ
ผมก็เลยเป็นเหตุผลว่าผมปลดบล็อกแล้วก็ไปพูดใส่เลยว่าแบบเฮ้ยคือแอบอ้างเป็นผมคือคุณยอมรับมาเหอะถ้าคุณแฮ็กผมคิดว่าไอ้คนเนี้ยมันก็คงจะเป็นรหัสรองนั่นแหละรหัสรองของเขาเพราะว่าผมบล็อกเขาไปเขาก็ติดต่อผมมาด้วย account นี้ตอนที่ผมโดนแฮ็กอ่ะผมก็ไปถามเขาเลยว่าเขาแฮ็กผมหรอคือโปรไฟล์ผมอ่ะยังผูกไว้อยู่ผมจะไม่ถอนออกเพราะว่าเอาให้รู้ไปเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันรหัสผมผมคือเจ้าของ Microsoft Account จริงๆผมโดนแฮ็กผมไม่ได้ขายแต่อย่างใด โอเค ก็ประมาณนั้นเลยหวังว่าจะเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคนด้วยแหละเอาไว้ในการป้องกันตัวนะครับจากมิจฉาชีพนะก็เรื่องการโดนแฮ็กหรืออะไรก็ตามหรือแบบมีการกรอกอะไรแบบพวก scam พวกชื่อในเกมอีเมลอย่ากรอกเป็นอันขาดนะครับผมอันนี้ผมเตือนไว้เลย